สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนก็เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของตัวอย่างของภาพตัดกรวยในแบบต่างๆนะคะ อย่างแรกก็คือต้องมาดูก่อนว่าภาพตัดกรวยเนี่ยคืออะไรเนาะ จริงๆแล้วอะภาพตัดกรวยอะมันเกิดจากแป๊บนึงนะ นี่คือภาพตัดกรวยคือให้หนูลองมองว่าเอาจริงๆอันเนี้ยคือกรวย ที่เป็นแบบสีจางๆเนี่ยเห็นป่ะสีส้มอะแล้วไอ้ระนาบสีฟ้าตัวนี้ก็คือระนาบที่มันมาตัด แล้วหนูลองดูภาพที่มันเกิดขึ้นภาพแรกตัดชึบเกิดอะไรขึ้น ภาพแรกตัดออกมาเป็นรูป วงกลมเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นภาพตัดกรวยรูปแรกนะครับที่จะเกิดขึ้นเนาะลืมพูดถึงอย่างหนึ่งก็คือตัวภาพตัดกรวยเนี่ยมันก็คือรูปในระนาบที่เกิดจากการตัดกันของระนาบกับกรวยระนาบก็คือสีฟ้าเนาะกรวยก็คือสีส้มๆแต่จางๆทีนี้ไอตัวเนี้ยก็คือเป็นกรวยกลมตรงนะครับ เราก็จะตัดแบบนี้ซึ่งจริงๆอะ แบบที่เราจะเรียนกันอาจจะเป็นแบบที่มันไม่ตัดผ่านจุดยอดก็คือจะตัดประมาณนี้ทีนี้ถ้าเกิดสมมติครูตัดเอียงๆหน่อย ครูตัดเอียงๆหน่อยเกิดอะไรขึ้นหนูลองดูภาพที่มันเกิดขึ้นเป็นไงครับ คล้ายๆวงกลมแต่ภาพที่ออกมาดันไม่กลมเขาเรียกว่า วงรี เนาะก็จะเกิดเป็นวงรีเกิดขึ้นได้ ถัดไปสมมติเบี้ยวไปอีกหน่อยหนึ่งมันเริ่มตัดเฉียงเยอะขึ้น เยอะขึ้นมองปุ๊บเป็นยังไงคะ ตรงนี้ถ้าเราดูจากแค่ขอบเนาะไม่ได้ดูจากไอตัวสีส้มหนูจะเห็นว่ามันเป็นโค้ง curve แบบ พาราโบลานะคะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งรูปคือพาราโบลา แล้วก็ถ้าตัดไปอีกตัดเยอะๆตัดแบบเบี้ยวสุดๆนะคะนี่ก็จะเกิดกลายเป็นสองระนาบบนกับล่างแบบนี้ขึ้นตัวนี้เขาก็จะเรียกว่าไฮเพอร์โบลานะคะ เนี่ยเราก็จะเป็น4อย่างที่เราจะต้องมาเรียนกันในเรื่องของภาพตัดกรวยก็คือสมการที่จะทำให้เกิดสี่ กราฟรูปแบบ4แบบนี้ขึ้นมาเนาะว่ามันเป็นยังไง อะทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันตัดผ่านจุดกลางๆมันจะเป็นยังไงจะเป็น เดี๋ยวลองให้ดูอันนี้สมมติคุณเปลี่ยนกราฟเป็นแนวนอนแล้วนะถ้าเกิดสมมติว่ามันตัดตรงกลางพอดีชิปนี้มันจะกลายเป็นจุดเห็นไหม มันจะกลายเป็นจุดไม่มีอะไรเลยนะคะตัดยังไงก็มีแค่จุดเดียว เนาะเนี่ยลองเติมสีกลวยดูก็ได้ เห็นไหมไม่เห็นอะไรเลยนะครับทีนี้ถัดไปถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบ ลดรูปก็คือที่มันตัดแบบตรงๆหนูก็จะเห็นว่ามันจะกลายร่างเป็นเส้นตรงเห็นไหม มันจะตัดเป็นเส้นตรงๆก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าตัดเป็นวงกลมก็คือแบบที่หนูตัดนั่นแหละเนาะ แบบที่เราดูกันเมื่อกี้นี้แล้วก็มีแบบวงรีก็ตัดเอียงๆหน่อย ไฮเปอร์โบลไอพาราโบลาก็เอียงเยอะๆไฮเพอร์โบลาก็เอียงจนไปอีกฝั่งหนึ่งเลยเนาะมันก็เลยมีทั้งหมด4แบบ